สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกันในเพจแอ๊ดดี้ชี้บอลเด็ดช่วงฟุตบอลยูโร 2020 นะครับวันนี้อาทิตย์ที่ 13 มิถุนายนมียูโรให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กัน 3 คู่ด้วยกันนะครับโดยคู่แรก 2 ทุ่มครับเวลาดีตามเวลาบ้านเราทีมมหาชนอย่างอังกฤษเจอกับโครเอเชียนี่เป็นการพบกันนัดแรกของทั้งสองทีมในกลุ่ม D นะครับอังกฤษอันดับโลกอันดับ 4 นะครับส่วนโครเอเชียอันดับ 14 อังกฤษของเกเรต ซาวเกตถือว่าผลงานดีชนะมา 6 นัดติดทุกรายการนะครับทั้งเนชั่นส์ลีกแล้วก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอุ่นเครื่องก็เอาชนะคู่แข่งได้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์นี้มีอุ่นเครื่อง 2 นัดนะครับชนะคู่แข่งอย่างออสเตรียและก็โรมาเนียก็เป็นการทดลองผู้เล่นทดลองแผนการเล่นก็ชนะนัดละประตูนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้น 4 นัดนี้ชนะคู่แข่งทำได้อย่างน้อยๆ2ประตูมีถึง 5 ลูกก็มีแต่ว่าก็เป็นทีมระดับรองๆในยุโรปอย่างซานมาริโนนะครับก็แนวรุกนำโดยแฮร์รี่เคนหัวหน้าทีมเลยนะครับแล้วก็มีนักเตะที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกในลีกของอังกฤษเกือบทั้งทีมมี 3 คนเท่านั้นนะครับที่เป็นนักเตะในลีกอื่นนะครับก็คือคีรันทริปเปียนี่เล่นอยู่กับแอตมาดริดได้แชมป์ลาลิก้าด้วยอีก 2 คนจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็คือซานโชและก็จูดบิลลิงแฮมก็ผลงานดีได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยเดเบโพคาวด้วยนะครับถือว่าชุดนี้ของอังกฤษเป็นชุดที่ ดีมากๆในรอบหลายๆปีทีเดียวนะครับดาวรุ่งก็เยอะนักเตะส่วนใหญ่ก็อายุไม่ค่อยมากระดับเกิน 30 ปีนะครับอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังสุดยอดกับสโมสรนะครับสโมสรใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกนั่นเองส่วนโครเอเชียของสลาโกดาลิชนำโดยนักเตะประสบการณ์สูงอย่างลูก้าโมดริชหัวหน้าทีมจากเรอัลมาดริดนะครับปีนี้ 35 แล้วแล้วก็เล่นทีมชาติมาอย่างยาวนานสำหรับโมดริช 138 นัดเข้าไปแล้วนะครับแนวรุกก็มีเปริซิชจากอินเตอร์นะครับแชมป์เกาโชแล้วก็ยังมีนักเตะจากบุนเดสลีกาอย่างครามาลิชนี่เล่นอยู่กับฮอฟเฟนไฮม์นะครับแล้วก็ยังมีนักเตะจากลีกใหญ่ๆในยุโรปนะครับกองหลังมีลอฟเลนนะครับตอนนี้อยู่กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วก็ยังมีวีด้านะครับวีด้านี่จากเบซิกตัสนะครับเป็นกองหลังนอกจากโมดริชแล้วยังมีโควาซิชจากเชลซีก็อยู่ในทีมชุดนี้ด้วยนะครับยังมีปาซาลิชจากอัตแลนตาก็ถือว่าผู้เล่นมีระดับทีเดียวแต่ว่าพูดถึงฟอร์มการเล่น ในเวลานี้นะครับแม้ว่าในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโครเอเชียจะเอาชนะคู่แข่งได้ทั้ง 3 นัดในปีนี้ แต่ว่าอุ่นเครื่อง 2 นัดก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์โครเอเชียไม่ชนะคู่แข่งนะครับเสมออาร์เมเนียแล้วก็แพ้เบลเยียมด้วยนะครับเหมือนกับจะอยู่ในช่วงขาลงเล็กน้อยเลยครับสวนทางกับอังกฤษที่เวลานี้ถือว่ากระหายที่จะได้รับชัยชนะนะครับเข้ารอบลึกๆให้ได้นะครับก็เลยมองไปที่วันนี้อังกฤษประเดิมนัดแรกในยูโร 2020 น่าจะ 3 คะแนนครับ 1 ประตูครับ 1 ประตูก็น่าจะเพียงพอสำหรับแฟนสิงโตคำราม ทีมสิงโตคำรามนะครับทั้งแฟนเฉพาะกิจแฟนพันธุ์แท้ลุ้นประตูที่ 2 อาจจะยากหน่อยเพราะว่าโครเอเชียก็ถือว่าเหนียวแน่นนะครับแต่ว่าเชื่อว่าอังกฤษ 3 คะแนนครับนัดแรกในยูโรรอบสุดท้ายของกลุ่มดี ฟุตบอลยูโรอีกคู่หนึ่งเป็นคู่ดึกนะครับแข่งตี 2กลุ่ม C เนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์เจอกับยูเครน อันดับโลกฮอลแลนด์ซึ่งเป็นเจ้าถิ่นเล่นที่อัมสเตอร์ดัมเหนือกว่านะครับอยู่อันดับ 16 ส่วนยูเครนอันดับที่ 24 ฮอลแลนด์ของแฟรงค์เดอบัวก็ใช้ผู้เล่นที่เล่นอยู่ใน ลีกหลักๆสโมสรใหญ่บ้างเล็กบ้างในยุโรปนะครับมาอยู่ในทีมชุดนี้แต่ที่ขาดแน่ๆก็คือฟานไดจากลิเวอร์พูลที่เจ็บยาวตั้งแต่ปลายปีที่แล้วกับลิเวอร์พูลนะครับและล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องฟานเดเบกของแมนยูก็เจ็บต้องถอนตัวไปคนหนึ่งนะครับทำให้น่าจะขาดกำลังสำคัญในระดับหนึ่งทีเดียว แต่ว่าผู้เล่นคนอื่นๆเชื่อว่าทดแทนได้นะครับก็มีไวนาดุมเป็นหัวหน้าทีมแทนฟานไดนะครับเพราะว่าตำแหน่งจริงๆคือรองหัวหน้าทีมนะครับในตำแหน่งกองกลางกองหลังก็มีผู้เล่นที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกในลีกของอังกฤษอย่าง เวลแมนนะครับเวลแมนนี่อยู่กับไบรตันมีเดลิกจากยูเว่นะครับน่าจะเป็นตัวหลักแล้วก็ยังมีนาธานอาเก้จากแมนซิตี้ชุดแชมป์2รายการกับแมนซิตี้นะครับแล้วก็ยังมี เดฟริกจากอินเตอร์มิลานนี่ก็แชมป์นะครับระดับแชมป์กับสโมสรไวนาดุมน่าจะเป็นตัวหลักในแดนกลางชุดนี้แล้วก็จะมีแฟรงกี้เดยองนี่เล่นอยู่กับบาซ่าแนวรุกแฟรงค์เดบัวใช้นักเตะอย่างเมมฟิสเดปายนะครับอีกคนหนึ่งก็คือลุคเดยองนี่เล่นอยู่กับเซบีย่าก็น่าจะเป็นตัวความหวังเล่นอยู่ในลีกของฮอลแลนด์เองแล้วก็ลีกใหญ่ๆในยุโรปส่วนยูเครนของอังเดรเชฟเชนโกโค้ช2ทีมนี้เป็นอดีตนักเตะด้วยกันนะครับทั้งแฟรงค์เดบัวแล้วก็เชฟเชนโกใช้ผู้เล่นส่วนใหญ่เลยนะครับในลีกของยูเครนเองจะมีจากลีกต่างประเทศก็ทีมไม่ได้ระดับใหญ่โตมากมายคนหนึ่งที่มาจากทีมใหญ่ก็คือจากแมนซิตี้ซินเชนโกนะครับนี่ก็ชุด2แชมป์จะเจอกับเพื่อนร่วมทีมทางฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับจากแมนซิตี้ยังมีเยโมเลนโกจากเวสต์แฮมนะครับแล้วก็ยังมีกองหน้าจากลีกของเบลเยียมคือเกนต์นั่นก็คือเยเรมชุกนะครับนี่เป็นกองหน้าอีกคนหนึ่งก็คือเบสเจดินเล่นอยู่กับดินาโมเคียฟของยูเครนเองก็ถือว่าชื่อชั้นผู้เล่นของยูเครนดูจะเป็นรองแต่ว่าผลงานของยูเครนในการอุ่นเครื่อง2นัดก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์นี้ชนะทั้งไอร์แลนด์เหนือและก็ไซปรัสนะครับขณะที่ ฮอลแลนด์เองอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายชนะจอร์เจีย 3-0 แล้วก็มีเสมอกับสกอตแลนด์ 2-2 เกมน่าจะสูสีนะครับ แต่ว่าความได้เปรียบในการเป็นเจ้าถิ่นไม่ต้องเดินทางด้วยของนักเตะดัตช์นะครับ น่าจะมีผลที่น่าพอใจในนัดแรกนะครับ มองไปที่เนเธอร์แลนด์ของแฟรงค์เดอบัวนะครับ น่าจะเฉือนเอาชนะได้ครับ ชนะไม่ขาดครับ 1 ประตูก็น่าจะพอใจนะครับ ประเดิมนัดแรกชนะนี่โอกาสเข้ารอบก็น่าจะดีกว่าที่มีคะแนนเดียวหรือว่าไม่มีแต้มเลย มองไปที่เนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นะครับ เอาชนะยูเครนด้วยผลต่าง 1 ประตู เป็น 2 คู่นะครับในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายประจำวันอาทิตย์กลับมาพบกันใหม่ได้ในวันนี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี